สวัสดีครับผม ทักทายพี่น้องยามเช้าครับผม มื้อนี้ เช้านี้สิพาพี่น้องมายามบ่วงดักหนู ดักไว้เมื่อวานนี่ครับ หมานบ่หมานก็มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ผ่าน บ่ผ่านพี่น้อง นี่นะ นี่ก็บ่ผ่าน หนูมันบ่ออกมาบ่ บ่วงยังคือเก่าอยู่ นกพี่น้อง นก บินไปแล้ว เดี๋ยวลงไปเบิ่งไอ้กลางไฮ่นาพุ้นครับ อยู่เลาะทางบ่ หนูบ่เที่ยวเลย คลองใหม่ๆ เป็นแป้นอยู่ แต่ว่าหนูมันบ่เที่ยว จะไปลุ้นอยู่อันกลางไฮ่นานำกัน บรรยากาศยามเช้าครับผม อากาศเย็นๆ ตะเว็นยังบ่ทันขึ้นดอกพี่น้อง แต่แสงซื่อ ตื่นเช้าก็อากาศอยากเย็นๆ แหน่จักหน่อย อุณหภูมิลด อุณหภูมิลดลงครับผม เริ่มหนาว บาง 3-4 มื้อขึ้นหลัง อากาศเริ่มอุ่นอยู่ดอก แต่เดี๋ยวนี้ลดลงอีกแล้ว เนี่ยกลางไฮ่นานี่พี่น้อง สิหมานหรือบ่หมานเนาะ ลุ้นนำกันนะครับเด้อ ถ้าบ่หมานก็ใส่ไว้นี่คือเก่าหั่นล่ะ จัก 3 มื้อพุ้น จั่งย้ายมัน เที่ยวมาเบิ่งกัน บ่วงบ่ นี่ นี่คือกัน บ่วงบ่หูด เอา บ่วงไปไสล่ะพี่น้อง บ่วงมันไปไสล่ะ โอ้ย บ่วงมันคือจั่งลงล่างพุ้น แล่นเหยียบบ่วงลงล่างเลยบ่ ควายบ่พี่น้อง ควายแล่นเหยียบเมื่อวานนี่ โอ้ บ่ มันบ่แล่น บ่แล่นครับทางนี้ เดี๋ยวข้ามไปเบิ่งทางนั้น ทางนั้นบ่หลายดอก มีสี่หลัง ไกลๆ พู้น ย่านบ่คืออยู่พี่น้อง เหลือสี่หลังสุดท้าย ย่านบ่หมานอยู่ นี่ แล่นอยู่บ่ บ่วงไปไสล่ะพี่น้อง โอ้ มันแล่น มันแล่นอยู่ แต่บ่วงมันบ่หูดครับผม บ่วงบ่หลุด ถ้ามันได้แล่นผ่านบ่วงแล้วมันก็บ่มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันตื่นมันตกใจมันก็บ่มาอีกละ มันอยู่ไสล่ะ มันอยู่เทิงดิ เป็นแล้วครับผม สามหลัง สี่หลัง ใส่ละหลังนี่ นี่ หลังสุดท้าย โอ้ บ่ถืกอีหลีพี่น้อง หนูบ่ผ่านอีหลี บ่หมานพี่น้อง บ่หมาน ของ เอ้า หยังน้อเนาะ ผู้ใดยิงหยังน้อบาดนี้ มันดังสนั่นหวั่นไหวแท้ ลวดมันแข็งเนาะพี่น้อง ลวดเบอร์ 13 ที่ผมเอามาใส่นี่ บ่เคยใส่เด้ ปกติก็ใส่เบอร์ 12 เบอร์ 13 เอามาใส่นี่ มันก็รูดซุมื้ออยู่ดอก ที่เคยใส่ผ่านๆ มา แต่ว่ามันบ่ติด สิได้เปลี่ยนลวดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้พี่น้อง บ่หมาน สิได้เปลี่ยนลวดครับผม ติดตามคลิปต่อไปเด้อครับเด้อ